อ๋อมแอมได้ลงยูทูบดีไหมมีคนดูไหม
ค่ะ โอเคอยู่ค่ะพี่พี่ปั๊บ
ถ่ายลงบ่อย
สวัสดีค่ะ
มาถึงแล้วนะคะแบบเดิมเดิมเป็นจังไดค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งสุด
ชุดเต็มๆนะคะ
ผากไปนำเด้อสร้างทำผมเฮาผากไปนำเด้อ
ค่ะโอเค ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเบาไปน้ำนะคะ เพราะว่าเราชอบพูดอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยน้องหลงเอ๋อค่ะ
นี่ค่ะลูก
ชุดเต็มนะคะ เดี๋ยวแอมเราจะลองจะไป
กำลังประชุมกันเนอะ
เรากำลังจะไปถ่ายรูปค่ะ ภาพนิ่งนะคะ อืมค่ะ
ขอภาพที่ไหนนะ
อืมค่ะ
แป๊บนึงนะ ขอเช็คแสงก่อน
ใส่ชุดแบบนี้ไม่รู้จะถ่ายภาพแบบไหน ปกติใส่ผ้าถุงก็จะประมาณอารมณ์แบบนี้
ว้าวสวยจังเลยอ่ะ
สวยสวยมาก วันนี้วันนี้ค่ะ ปรับรุกด้วยเกรับ
ปรับลุค
ถ้าเธอต้องการรูปจากฉัน
ค่ะ
เธอต้องเลี้ยงข้าวฉันนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
โอเค
อ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่น้ำเพชรกัต
พี่หมิวสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวั
มานะคะ
ะ
สดีครับ
พี่น้ำเพชรสวัสดีค่ะ
อ่ะโอเค one
มันเดี๋ยวน้อง
two three
ไม่ด่างอีกแล้ว
คุณ
แป๊บนึงนะ
ท่าไหน
สวยปะค่ะ
สวยงาม สวยงามจ้า
บอบริสายเดียวค่ะบริพาลูกน้องสายเดียว
อ๋อ
โอเค
แขนรักแร้
นั่งไปนู้นนิดนึง
รักแร้หนู
น้องน้ำเพชรนะหมายถึงน้อง เอามาแล้วก็ได้
โอเค one มองกล้องเลยจ้ะหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่ง
สวยค่ะสวยปะค่ะ
ครึ่งตัว หนึ่งสองสามแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ สวยจ้า action เลยจ้า one two three อีกรูปหนึ่ง one two three ครึ่งตัวจ้า
เอาโทรศัพท์ไทยเราก็ตัดตอนพี่โจเลย
เอา
หนึ่ง
อัพได้เลยบอกเรา
โอเค
หนึ่งสองสาม
เปิดเพลงใส่แล้วก็
มองกล้อง
โอเค
หนึ่งสองสาม
เออเอาจับดู
สวยงามจ้า
เดี๋ยวแค่
หยับมาทะฟังพี่อีกเอ้ย
น้อง เคยใส่แต่กับโบทแล้วเนี่ยเอาทายมา
หยับมาฟังซ้ายมืออีกซ้ายมือ
ขยับมาซ้ายมือ
เออ ซ้ายอีก
ซ้ายอีก
ไม่ต้องเอา เดี๋ยวเอาเปลี่ยนก่อน เอาแบบนี้ไหม ใช่ feel นี้
มันอันนั้นโพดมันเอียงไปทางพุ่นโอเค
นั่งพี่แอมลองนั่งนั่งหน่อยๆไหมนั่ง นั่งนั่งใช่
โอเค
แล้วก็
เพราะ
ใช่ค่ะแบบนี้
นี่ค่ะ
แล้วก็
เพิ่นกำลังจะ
มือเอาเอามือแบบอะไรดีเออ
เอาพี่ออสลองดู
อ่าอ่าอ่า
เออเออ
ได้ไหม มันดูเกร็งไปไหม
มันดูเกร็ง
เหรอเอาขาเข้าไปอีกไหมเถอะ
ลองว่า
อืมต้องเอาโตเข้าไปอีก
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
นิดนึง
มันดูเกร็งเอานั่งใหม่เลย
เดี๋ยว reset ก่อน
โอเค
อ่ะ โอเคมองกล้องเลยจ้ะหนึ่งสองสามอีกช้า
นี่ค่ะ
one two
เนี่ยไหมอยากได้
สวยงาม
feel นี้
อีกรูปหนึ่งจ้ะ
อยากได้ feel นี้อ่ะมันได้ไหมพี่เนี่ย
เออ
ได้ค่ะเออมัน feel แบบเอาอันนี้ขึ้นอีกเอาอันนี้ขึ้นเอาอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ถ่ายถ่ายหน่อยนะถ่ายหน่อยนะ
นี่ค่ะเบิ่งคนบีบ
เราอยากได้อยากได้ feel นี้เลยค่ะ
นี่ค่ะอยากได้ feel นี้เพิ่นว่า
ได้ feel นี้ค่ะขาประมาณนี้ได้ได้ได้ไหม
คิวนี้บอก
ค่ะ
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
ใจแล้ว
ตุ้มมองอะแบบนี้อยู่บ่คะ
ตุ้มมองตุ้มมองมาต่างๆโชว์เลยค่ะโอเค
จะมาตุ้มมงตุ้มแบ้งอะไร
เออ
เออ
ล่ะ
สวย
จัดเอาเด้อ
ได้ไหมได้ไหมพี่แบบมือมือก็ได้คือ
โอ้ยเนาะ ขาได้หรือยัง
ได้ได้ได้
จ้า
ก็เป็นลิเก
เอาลองดิลองมือดิ
โอเคค่ะเดี๋ยวนะคะ
เออตัวตรงตรงนะพี่แบบนั่งนั่งได้ไหมตรงตรงตรงเอออย่างนี้นะ feel นี้ก็ได้เลยค่ะ
เอวฮักเอวจังหน่อยนี่
หนึ่งสองสามแป๊บหนึ่งขอเช็ค
ได้ไหมเออ
โอ้ถ้าหักขนาดนี้เอวเคสแล้วแหละ
ก่อน โอเคสวยสวย one two three เอาที่ตัวจ้ะ
เราต้องมาบิวนะคะ
ฮักเอวจังแนวฮักเอวจังหน่อยนี่
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
โอเค โอเค
หนึ่ง
เออบ่ได้บ่ผ่านเธอไปเฮ็ด
นั่นแหละ
โอเค
ให้เบิ่งไหม
นั่นแหละเออ
ขอขอยืน ขอยืนตรงเดี๋ยวนะหนูดูก่อน
โหลดมามาตัวต้องมาเฮ็ดอยู่นี่
เออเอา
เฮ็ดอยู่นี่ต้องเฮ็ดอยู่นี่เอาเอาดู
เออ
อ่านั่งอะ
ใส่
คนใส่แต่กระโปรงเนาะ
เอาทำดูดิทำดิ
นั่น
เออ
นั่นมัน
หนึ่งสอง
เอ
ต้องหักเอว
เออ
อ
หนึ่งสอง
มันต้องหักเอวลงสิ
ลบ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 อ่าลองดิ
เออ
feel หน้าเชิดมาก
เอาไม่เห็นกัน
feel เอลเออ
เอวอยุ่มังนี่บ่
เออ feel หน้าเชิดเออขาเหยียดออกมาข้างหน้าเลยอ่า
เอวอยู่ นี่ค่ะ อุ้ยขายาวมาก
หนึ่ง สองสาม
สูงร้อยเก้าสิบ
หนึ่งสองสาม
พี่ปังขออันนี้ด้วยหนึ่งสองสาม
ถ้าอะไรอีกไหมค่อยขวาก็ได้นะพี่แบบเออค่อยไปเลยเหมือนที่ทำเมื่อกี้ก็สวย
กินเหมือนกันของคือกะเพรา
ว่า
ค่อยขวา
ค่อยหนึ่งสองสามอะเอามุมนี้เลยไปยืนตรงนี้
สวยเนาะ
อุ้ยนี่
ไฟ
เออยืนตรงนี้แหละ
แชนเดเลีย
แป๊บนึงจ้ะขอดู
ท่าท่ายืน
แป๊บนึง
ถ้ายืนมาที่นี่
ท่ายืน
แป๊บนึง
ดวน
ใส่มาถุงมันยืนได้สิเด้
ดวนดวนท่ายืน
อะได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเค action เลยจ้ะโอเค
ยี่สิบกรอบ
ออกมาข้างหน้าออกมาข้างหน้าอยู่ข้างหน้านิดนึง
เขาจะคิดว่าเราเป็นมิจฉาชีพไหม
ข้างหน้านิดนึงข้างหน้า โอเคแป๊บนึงนะขอเช็คก่อนหนึ่งสองสาม
สวยค่ะ
เออ สวยสวย action เลยจ้ะ one two four one two
อุ้ย
ดีแท็กได้ไหมอะ
four
ดีเทคทู
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ดีแท็กได้ไหมทำไมต้องวัดดูคอ
สาม
สวยมาก อุ้ยแม่
เฮ้ยพี่ปั๊บขอท่านี้หน่อยนะ
ขาร้อยเก้าสิบ
อะอย่าอย่าเพิ่งนะเตรียมตัวก่อนหนึ่งสองสาม
สูงสองเมตร
มองกล้องพี่ปั๊บรูปนี้หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สดใสเออ
หนึ่งสอง
สวยมาก
พอแล้ว
เออเอาท่าเมื่อกี้
บีบไหม
เออเออสวย
เดี๋ยว
บีบไหมทุกวัน
นี่เขามีคนบิวอยู่แหมคนรักได้ฟิวไหมเขาอันนั้นไงนะ
สดใส
โนดโนดโนด
อะเดี๋ยว
เออ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงขอเช็คแสงก่อน
อืม
หนึ่งสองสามหนึ่งเต็มตัวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เห็ดริ้วค่ะริ้ว
จับผมได้ไหมจับผมได้
จับผมหน่อยอืมบอลไม่ริ้วหลีคิวริ้ว
ฮึบ เออ เออ เอาอืม
คน ริ้วมาจาก
สิว่าเอาโนดเอา เออ
หนึ่ง
เอา
สองสามอีกแล้วหนึ่งหนึ่ง
จิกยิ้มแม่จิก
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
เออเห็นฟันไปเลยแม่ เออ เห็นฟันไปเลยแม่ สวยเห็นฟันสวย
หนึ่ง
มันเพิ่งจะยิ้มได้จมูกมันยังตึง
โอเค
หนึ่งสองสามเอาพอแล้ว เดี๋ยวถ่ายอีกเยอะเดี๋ยวถ่ายอีกเยอะ
สวยสวยนี่งง เออ
เออ
งง แล้วนี่เอาอะไรมาจับ จับอะไรก่อน
แม่บีบมวยผมอะครับ
สวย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 มากเลย
ไปอัดเพลงตั้งแต่มือเด็กมือวานมือก่อนน้องก่อน
ใช่ค่ะเพิ่งอัดวันก่อน
แล้วแล้วนี่
เฮ็ดบัตร
แล้วนี่มี story ไหมเนี่ย
ไม่
เพลงอย่างเดียวเลย lip sync อย่างเดียวเลย
โอ้ยอย่าเฮ็ดมีสตอรี่เถอะ
โอเค
ฉันสิเป็นลม
ต่อไปก็จะเป็นคิวโน้ตนะพี่
งานงานมีแต่แบบ
พี่น้ำเพชร
ด่วนๆเลยใช่ไหมคะ
โอ้ งานงานด่วนบอกไว้เลย
ต่อไปจะเป็นเพลงโน้ตนะคะ พี่น้ำเพชร
ซื้อเพลง
เพลงอะไรคะ
เพลงอะไรคะ
เปิดใจสาวโน้ตค่ะ
ดึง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 
ขอท่อนหนึ่งขอท่อนหนึ่ง
เป็นเพลงอะไรนะ
โอ๊ยมันยังเปิดเผยไม่ได้
ดึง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 
เดี๋ยว
ค่ะ
ขอสัมภาษณ์พี่วิว
ท่อนเดียวท่อนเดียว
มันไหนแต่ง
หน่อย
ว่าค่ะ
มันไหนแต่ง
หลังจากที่วิวถ่ายงานให้หนูมาหลาย ๆ เพลง
ค่ะ
พอมาเห็นหนูลุคนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เออ มันแปลกตาเพราะว่าปกติจะเห็นแต่เธอแบบ.